ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงิน CryptoTab นะครับว่าทาง CryptoTab เนี่ยยังจ่ายเงินเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในส่วนของการขุด Bitcoin ฟรีนะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังทำอยู่แล้วก็คนที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับในส่วนของการขุดเหรียญคริปโตหรือว่า Bitcoin ในส่วนของ CryptoTab เนาะก็มาสามารถขุดฟรีได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำบนมือถือนะครับผมขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปสมัครตามได้เลยนะครับลิงก์การสมัครจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสำหรับ CryptoTab เนี่ยผมก็ไม่ได้ถอนเงินมานานมากนะหลายเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ถอนเงินแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปอัปเดตให้นะว่ามันยังจ่ายหรือว่าไม่จ่ายนะครับจากที่ผมได้ดูจากช่องอื่นที่เขาลงรีวิวหรือว่าลงอัปเดตมาเนี่ยมันก็ยังถอนเงินได้อยู่นะครับในส่วนของ CryptoTab นะครับแต่ไม่รู้ว่าระยะเวลาในส่วนของการถอนเงินหรือว่าการตรวจสอบยอดเงินที่เราถอนเนี่ยมันจะใช้เวลากี่วันในการตรวจสอบนะครับจากที่เคยถอนมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันถึงสามวันนะครับหรือว่านานสุดเลยนะครับที่ผมเคยถอนไปนานสุดเลยเนาะที่เข้ามานะครับก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมหนึ่งเดือนนะผมได้รับนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยราคา Bitcoin มันขึ้นสูงแล้วก็มีคนถอนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาถอนให้ดูนะครับว่ามันจะยังจ่ายเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ตกมาที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผมต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับตอนนี้ผมมี Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน ซาโตชินะครับถามว่าใช้เวลานานไหมตรงนี้ก็บอกเลยว่านานมากนะครับถ้าเราไม่มีในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะเราก็อาจจะใช้เวลานานมากๆกว่าที่จะมียอดถึงเท่านี้นะครับผมถามว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันได้เงินเยอะไหมได้เร็วไหมก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราแนะนำเพื่อนได้เท่าไหร่เยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็เพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาใช้งานหรือเปล่านะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนไปแล้วนะครับเพื่อนไม่ใช้งานเลยหรือว่าไม่ไม่เปิดขุดเลยเนี่ยก็คือเราจะไม่มีรายได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับผมมันก็ไม่ได้การันตีเลยนะครับว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้จากเพื่อนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะจากการแนะนำเพื่อนนะครับผมสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับอยากเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มของการขุด CryptoTab เนี่ยไม่มีกลุ่มนะครับผมมันไม่มีกลุ่มเนาะสำหรับยอดตรงนี้เห็นไหม แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คนนะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องสร้างขึ้นเองนะครับโดยการแนะนำเพื่อนนะครับผมคุณต้องสร้างทีมของคุณเองนะครับถ้าคุณสมัครผ่านลิงก์ของผมหรือว่าคุณดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมเนี่ยคุณก็จะไม่มียอดตรงนี้นะเนี่ยยอดตรง network ตรงนี้นะครับ แปดพัน กว่าคนเนี่ยตรงนี้คุณจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอ่าคุณจะต้องสร้างสายงานหรือว่าสร้างทีมของคุณเองนะครับถึงมันจะขึ้นตรงนี้แล้วก็เป็นในส่วนของกลุ่มการแนะนำเพื่อนของคุณนั่นเองนะครับที่คุณไปแนะนำเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมก่อนเนาะการใช้งานต่างๆนะครับในส่วนของ CryptoTab นะครับผมมันจะมีในส่วนของการซื้อกำลังขุดเนาะผมไม่แนะนำให้เราซื้อหรือว่าการเติมเงินหรือว่าการลงทุนใน CryptoTab นะครับมันไม่คุ้มกันกับการที่เราจะเอาเงินมาลงทุนนะครับควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับผมตรงนี้ผมมียอดประมาณ หนึ่งแสน ซาโตชินะครับเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สาม สิบเก้าจุดสี่แปด ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าๆนะครับผมประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับถ้ายังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Google นะครับ แปลงค่าเงินของ Bitcoin ให้ดูนะครับผมโอเคนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ Google เนาะเขียนคำว่าแปลงค่า บี ที ซี นะครับ หรือว่าแปลงค่า Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผมต่อหนึ่ง Bitcoin เนาะหนึ่ง Bitcoin ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะเดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูนะครับในส่วนของ CryptoTab นะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์เนาะในมือถือก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคอมเนี่ยจะถอนให้ดูนะครับก็ให้เรามากดที่ สาม ขีดนะครับผมแล้วก็เลือกคำว่า withdraw บี ที ซี นะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่ในส่วนของ Bitcoin address นะครับก็คือลิงก์กระเป๋านะครับคุณจะต้องเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับลิงก์กระเป๋าเนี่ยเอาจากตรงไหนอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่ก็คือเอาจากกระเป๋าเก็บอ่า Bitcoin นะครับที่มันสามารถเก็บเหรียญ Bitcoin ได้หรือว่าเก็บเหรียญคริปโตต่างๆนะครับจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase FaucetPay Zipmex บิทาซซ่า ใช้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมเปิดกระเป๋า FaucetPay ขึ้นมานะครับก็คือผมจะทำการถอนเข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากระเป๋า FaucetPay เนี่ยมันเป็นกระเป๋ากลางนะครับที่สมัครง่ายการยืนยันตัวตนไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่จำกัดอายุในการสมัครเนาะสำหรับ FaucetPay นะครับลองไปสมัครใช้งานดูเนาะมันเป็นสมัครมันเป็นการสมัครที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับ FaucetPay นะครับแล้วก็มันเก็บเหรียญคริปโตได้ตามที่มันขึ้นเลยนะครับแค่นี้นะครับก็ให้เรากดที่เงินฝากตรงนี้เลยแล้วก็เลือกเป็น Bitcoin ก็คืออันแรกนะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ CryptoTab นะครับแล้วก็วางลิงก์กระเป๋าลงไปนะครับตรงช่องแรกนะครับผมนี่วางลงไปเนาะจากนั้นก็ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าลิงก์กระเป๋าที่เรานำมาใช้เนี่ยมันตรงกันกับกระเป๋าปลายทางที่เราจะทำการถอนเข้าไปหรือเปล่า หนึ่ง สี่ บี พี นะครับผม หนึ่ง สี่ บี พี เนาะเนี่ย หนึ่ง สี่ บี พี ตัวนำหน้านะครับโอเคนะครับตรงกันนะครับผมจากนั้นนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับคุณจะต้องมีนะครับคุณจะต้องมีนะเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่านี่คือยอดขั้นต่ำสำหรับการถอนเงินของ CryptoTab ถ้าคุณจะถอนเนี่ยคุณจะต้องมียอดเท่านี้นะครับถ้าคุณมีทั้งหมดมากกว่านี้คุณก็ถอนทั้งหมดเลยนะครับผมจะถอนทั้งหมดนะเพื่อที่จะให้ดูนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกยอดเสร็จแล้วนะครับเราก็กดติ๊กถูกนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด withdraw ด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปเลยนะโอเคนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ confirm withdraw นะครับในอีเมลของเรานะครับก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันการถอนเงินของ CryptoTab นะครับเข้าไปที่อีเมลของเราเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับก็จะได้รับเป็นในส่วนของ CryptoTab Team นะครับอ่า withdraw confirm นะครับกดเข้าไปเนาะตัวนี้จะเป็นอีเมลการถอนเงินของเรานะครับให้เรากด confirm ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะโอเคนะครับถ้ามันขึ้นอ่า withdraw confirm แล้วนะครับกดโอเค มันจะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบเราไม่ต้องล็อกอินนะครับผมให้เราไปที่ CryptoTab ของเราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะแล้วเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรามากดที่ withdraw เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่เรากดถอนเงินเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็กดเช็คนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันจะมีคำว่าอ่า payment history นะครับ ตัวนี้ก็คือยอดเงินที่เราถอนไปเนาะ ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนสีแดงแบบนี้ก็คือยอดเงินเนี่ยที่เราถอนไปนะครับ มันไม่เพียงพอแล้วเพราะว่ามันตัดยอดการถอนไปแล้วนะครับ เราจะต้องเก็บสะสมยอดใหม่นะครับผมถึงจะทำการถอนได้เนาะ มาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ สถานะตรงนี้เนี่ยมันขึ้นคำว่า confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรารอนะครับการตรวจสอบยอดเงินของเรานะครับ ผมถอนในวันที่ เจ็ด เดือนสามนะตอนห้าโมงเย็นพอดีนะครับ ตอนห้าโมงเย็นนะครับผม อันนี้ก็รอการตรวจสอบนะครับ ถ้าผมได้รับแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับว่ามันยังจ่ายหรือว่าไม่จ่ายอย่างไรใช้เวลากี่วันนะครับสำหรับวิธีการใช้งานของ CryptoTab บนคอมพิวเตอร์นะครับทำอย่างไรนะครับ ก็คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือจะมีตรงนี้จะมีคำว่า off นะครับแล้วก็ max นะครับผมก็คือกำลังขุดตรงนี้เนี่ยที่เป็นขีดสีฟ้านะครับให้เราเลื่อนขีดตรงนี้มาให้เต็ม max ไปเลยนะครับผมเลื่อนให้สุดนะครับถ้าเราเลื่อนสุดแล้วนะครับผมกำลังขุดมันวิ่งขึ้นแล้วนะตามความแรงของเครื่องของเรานะครับ ถ้ามันวิ่งแล้วตรงนี้เนี่ยก็ให้เราปล่อยไว้เลยนะครับ เปิดหน้านี้ไว้แล้วเราก็ไปเล่นเกม ไปดูหนัง ไปฟังเพลง เล่น Facebook หรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับ เมื่อเราใช้งานคอมพิวเตอร์เนาะ ผมไม่แนะนำให้เราเปิดคอม หรือว่าเปิดการขุดนี้ไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มกับค่าไฟ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มันไม่คุ้มกันเนาะ ก็ให้เราเปิดเฉพาะตอนที่เราเล่นคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราเล่น คอมของเราเนี่ยในการเล่นเกมต่างๆ เราก็เปิดไว้ตอนแค่ที่เราเล่น พอเราเลิกเล่นเราก็ปิดคอมไว้แค่นั้นเอง เราก็ค่อยมาเปิดใหม่ตอนที่เราใช้งานคอมนะครับ มันจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเราได้เล่นด้วยได้ขุดด้วยเนาะ ถ้าเราจะเปิดขุดอย่างเดียวเลยทั้งวันเนี่ยไม่คุ้มแน่นอนนะครับผมไม่คุ้มเลยเนาะ ต่อไปนะครับเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้จะมีลิงก์เห็นไหมเนี่ยตัวนี้มีลิงก์อยู่ เราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อตามช่องทางต่างๆ ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเยอะขึ้นเร็วขึ้นได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมลองเอาไปแนะนำเพื่อนดูตามช่องทางต่างๆ ได้นะครับมันไม่ยุ่งยากเนาะสำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะก็อยู่ที่เราเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครชอบการหาเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าเงินเข้าแล้วจะมาอัปเดตให้นะครับผมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเนาะกระดิ่งแจ้งเตือนยิ่งดีเลยนะครับเมื่อผมได้อัปเดตคลิปหรือว่าลงคลิปไปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเข้าไปที่มือถือของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ